ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด เนาะ งวดวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะพฤหัสที่สิบ เมษายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า สองตัวเนาะที่ลุงตั่นวางเนี่ย เข้ามา เป็นงวดที่สองติดต่อกันแล้วเนาะ งวดก่อนหน้านู้นก็เข้าล่าง สามศูนย์เนาะมางวดนี้ก็ หกเจ็ดนะครับลุงตั่นวางเจ็ดหกไว้เนาะ ก็หลายท่านคงโชคดีกันเนาะ สายวิ่งสายรูดเนาะก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็ถือว่า โชคดีกันมาติดต่อกัน สิบกว่างวดยี่สิบกว่างวดแล้วเนาะก็ถือว่า เป็นกลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจเนาะที่จะสามารถนำไปลุ้นกันนะครับซึ่งก็ คงโชคดีเนาะได้กันทั้ง ตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ได้สองตัวไปด้วยนะครับสำหรับงวดนี้เนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด เนาะในการวิเคราะห์สูตรให้กับ พี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่า ตารางวางตัวเลขนะครับที่พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะ ก็ถือว่าการ ดูรูปแบบที่คุ้นเคยเนี่ยก็จะ วิเคราะห์ได้ง่ายเนาะสำหรับท่านที่จับชุดเพิ่มเติมนะครับ ส่วนการหาผลลัพธ์เนาะลุงตั่นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในการหาผลลัพธ์เนาะ ยังใช้รูปแบบเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่า ผลลัพธ์ในตารางเนาะก็ยังเดินมา ตามปกติเนาะชุดสองตัวก็เข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่สิบเมษายนเนาะสามตัวบนนอย วี ไอ พี ก็คือ อ่าศูนย์ สี่ สองเนาะอ่า สองตัวล่างก็จะเป็นหกเจ็ดนะครับ อ่าตัวที่มาเนี่ยก็จะเป็น อ่า เจ็ดเนาะอ่าเจ็ดมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย ล่างเนาะแล้วก็หกนะครับหกก็มาที่ตำแหน่ง หลัก สิบบนนะครับบังเอิญเนาะสองตัว รอบนี้มาด้วยกันเนาะก็เลยเข้า ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะลุงตั่นวาง เจ็ดหกไว้เนาะปรากฏว่ามาเข้าหกเจ็ดเนาะ ก็หลายท่านคง โชคดีกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางเนาะงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ ให้เจ็ดนะครับ อ่า ส่วนผลลัพธ์นะครับที่วิเคราะห์ได้เนาะ แถวที่หนึ่งหรือแถวข้างบนนะครับ วิเคราะห์ได้หกนะครับแล้วก็แถว ที่สองนะครับหรือว่าแถวข้างล่างนี้นะครับวิเคราะห์ได้ หนึ่งเนาะ อ่าจากนั้นก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่หนึ่งเนาะหก ฝั่งนี้เป็นเจ็ดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้าเนาะ แถวที่สองเนาะหรือแถวข้างล่างนะครับหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นสองนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ อ่าก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในงวดนี้เนาะ ทีนี้มาดูชุดเด่นนะครับชุดเด่นประจำงวดวันที่ สิบเอ็ดเมษายนเนาะก็จะมี มีหนึ่งนะครับมีหก แล้วก็เจ็ดนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวเนาะ ชุดสองตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ อ่า ก็เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดเนาะ อ่าต่อมา หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็ อีกแถวหนึ่งก็จะเป็น สอง ห้า สองหก แล้วก็ สองเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น ชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็น สายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณา ตัวเลขในตารางเนาะ ทั้งแถวที่หนึ่งและแถวที่สองนะครับซึ่ง ตามสถิติที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่า ตัวเลขทั้งสองแถวนะครับ เดินดีมาเกือบทุกงวดเลยเนาะในรอบยี่สิบกว่างวดเนาะ ก็อาจจะหลุดไปสักงวดหนึ่งเนาะก็ถือเป็น กลุ่มตัวเลขที่น่าสนใจเนาะที่จะใช้ ใช้ นำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดได้เลยเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้ก็สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการ วิเคราะห์กลุ่มตัวเลขให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าวิธีการ วาง ตัวเลขเนาะเหมือนกับหลายหลายหลายงวดที่ผ่านมาก็พี่น้องก็คุ้นเคยกันเนาะ เวลาลุงตั่นวางตัวเลขแล้วก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างนะครับก็สามารถ จับจุดเพิ่มเติมได้นะครับส่วนการหาผลลัพธ์เนาะ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเมื่อตัวเลขในตารางเดินดีตามปกติก็ ยังใช้ หลักการเนาะในการหาผลลัพธ์เหมือนเดิมกับ หลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะก็สามารถวิเคราะห์ให้กับ พี่น้องได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ